สำนักงานกศน.ร่วมกับ สำนักงานปปช.ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตครับ สโมสรเราจะไม่เอาคำว่าทุจริตหรือว่าคอร์รัปชันนะครับ
ครับก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่ทางปปชนั้นนำมาฝากให้กับพวกเราเป็นประจำครับ
รายการ สโมสรสุจริต
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสุจริตกับผมเจษฎามณีรัตน์นะครับ พบกันเป็นประจำแบบนี้ตามวันและเวลาเดียวกันนี้ เช่นเคยครับ เราจะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่จะประกาศนะครับว่าเรานั้นจะร่วมกันต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบครับ มีหลายกิจกรรมทีเดียวนะครับที่ทางสำนักงานปปช และก็หน่วยงานที่เซ็น เอ็ม โอ ยู ด้วยกันนำกิจกรรมต่างๆลงไปให้กับทางด้านของน้องๆนิสิตนักศึกษาชุมชนประชาสังคมต่างๆนะครับแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปัจจุบันนี้เขาได้มีการมุ่งเป้าหมายไปยังน้องๆระดับโรงเรียนนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นสถานที่ในการขัดเกลาจิตใจเริ่มต้นตั้งแต่เป็นผ้าขาวแล้วก็โตขึ้นมาอย่างเป็นคนที่แบบว่าคนโตไม่โกงนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้น่าสนใจมากโรงเรียนแห่งนี้คุณผู้ชมครับที่อยู่ด้านหลังของผมนั้นเขาประสบความสำเร็จชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศไทยในเรื่องของความโปร่งใสแล้วก็เป็นโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนสุจริตนั่นเองนะครับเราจะมาพูดคุยกันในช่วงของสุจริตจับประเด็นนะครับแต่ตอนนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันเช่นเคยในช่วงสุจริตติดตามครับ
ช่วงสุจริตติดตาม
ขอรับฉัน รับไม่ได้
อร่อยมีมนยิ้มเดลี่ดีทุกวันเลยวันละสิบเวลา
อะไรเข้ามาแล้วเชงเล่เข้ามา วันนี้ขนมปังขายลีจริงๆมีเท่าไหร่ก็ขายหมดอ่ะนี่อาหมวยหรือช่วยไปซื้อขนมปังที่โรงงานไว้ขายพรุ่งนี้ให้ทีสิ
ได้เลยค่ะอาป๋า เอาเอาอันไหนดีนะเลือกอันนี้ดีกว่านะแล้วตั้งครึ่งหนึ่งอะกำไรครึ่งหนึ่ง อย่างเงี้ยเราก็มีเงินเหลือตั้งครึ่งเอาไปซื้อตุ๊กตากันดีกว่าหมวยใหญ่อาป๋าไม่รู้หรอก
ได้แล้วฉัน
ฉันก็ได้แล้วแหละ
วันนี้ขนมปังขายลีจริงๆมีเท่าไหร่ก็ยังขายหมกอยู่ลี
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นนี่ผมจะกินขนมปังแล้วปวดท้องขนาดนี้เลยเหรอหรือว่าอาหมวยซื้อขนมปังหมกอายุมาเนี่ยฮ่าโถไอ
งานนี้หมวยเล็กหมวยใหญ่คงแก้ตัวไม่ออกเลยนะครับซื้อขนมปังหมดอายุมาถูกๆแล้วเอาเงินส่วนต่างไปซื้อตุ๊กตาคอร์รัปชันดีๆนี่เองเลยทำให้โกเฮงต้องขายของไม่มีคุณภาพโดยไม่รู้เรื่องแถมยังเสียเงินอีก
หนูขอโทษค่ะ
และนั่นก็คือเรื่องราวดีๆนะครับที่นำมาฝากกันเช่นเคยในช่วงของสุจริตติดตามนะครับส่วนช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกับคณะครูและก็นักเรียนรวมไปถึงหัวเรือใหญ่อย่างผู้บริหารของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยานั่นเองนะครับจังหวัดพิษณุโลกที่เขาสามารถประสบความสำเร็จสามปีที่ผ่านมานี้ได้รับรางวัลระดับประเทศทั้งนั้นนะครับเขาทำได้อย่างไรและเขามีกลยุทธ์ในการเอาความรู้ต่างๆไปให้นักเรียนและสามารถปฏิบัติตนให้เป็นคนดีของสังคมไม่คดไม่โกงช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ขอบคุณท่านมากครับ ถ้าไม่ได้ท่านนะ โครงการนี้ไม่สำเร็จแน่นอนเลย ส่วนในเรื่องยังว่า
ก็ต้องช่วยเหลือกัน
เงินสกปรกเอาคืนไป เอาคืนไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ขี้โกง
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ช่วงสุจริตจับประเด็น
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงของสุจริตจับประเด็นนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาร่วมกันพูดคุยถึงประเด็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าสถาบันหลักเลยที่หลายคนต้องยอมรับนะครับว่า น่าจะสามารถขัดเกลาบุตรหลานของท่านได้ดีก็คือสถาบันโรงเรียน หรือว่าสถาบันการศึกษาต่างๆ มากมายนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าปัจจุบันนี้น้อยโรงเรียนน้อยสถาบันนั้นที่จะประสบความสำเร็จ วันนี้เรามาอยู่กับอีกหนึ่งโรงเรียนครับที่เขาประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับในการที่จะร่วมกันต่อต้านการทุจริตและก็คอร์รัปชันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ภายในโรงเรียน กิจกรรมเล็กๆ พฤติกรรมเล็กๆ ที่เกิดขึ้นที่หลายคนนั้นมองข้ามไป และอาจจะมองไม่เห็นมันแต่โรงเรียนนี้เห็นความสำคัญอย่างแท้จริงนะครับ เราจะมาพูดคุยกับโครงการพัฒนาโรงเรียนสุจริตนะครับ โรงเรียนนี้เป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย โรงเรียน พุทธชินราชพิทยาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์ทั้งสามท่านแล้วก็น้องๆด้วยนะครับ อาจารย์สวัสดีทั้งหมดด้วยนะฮะสวัสดีครับทั้งสามท่านนะครับ ท่านแรกคือท่านผู้อำนวยการอรุณศรีเงินเสือนะครับเป็นผู้อำนวยการนะครับ ท่านต่อไปคือท่านรองผู้อำนวยการนะครับ อาจารย์บุภาทองน้อยนะครับ แล้วก็ครูแมว อาจารย์ภารณีเสนีวงศ์ณอยุธยาเรียกว่าครูแมวแล้วกัน
ยินดีมากเลยค่ะค่ะ
นะครับผม
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะโอ้โหวันนี้เราถืออะไรมาเต็มไม้เต็มมือเลย เดี๋ยวนี้มาพูดคุยกันคุณผู้ชมครับเพราะที่ผมบอกไปว่านี่คือโรงเรียนอันดับหนึ่งของประเทศไม่ผิดใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดค่ะ
ไม่ผิดนะครับ
โรงเรียนมัธยมโรงเรียนเดียวค่ะที่ได้ได้รับการคัดเลือกเข้ามาค่ะ
ทั้งประเทศนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ว้าวน่าภาคภูมิใจถามท่านผู้อำนวยการก่อนเลยครับ โครงการนี้นโยบายนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ต้องเรียนเลยว่าเราอะภาคภูมิใจในความเป็นโรงเรียนต้นแบบสุจริต
ครับ
นะคะ โดยเฉพาะ เมื่อเมื่อเมื่อเข้ามาบริหารจัดการในโรงเรียนนี้เนี่ยต้องบอกว่าภูมิใจแล้วก็ชื่นใจมากๆกับความ
ครับ
จะบอกว่า ความมุ่งหวังหรือเป้าประสงค์ของโครงการนี้นะคะ
ครับ
ก็เลยมีนโยบายเลยว่าโอเคเข้ามาละเราต้องสนับสนุนส่งเสริม
อืม
ให้โรงเรียนต้นแบบสุจริตของโรงเรียนพุทธชินราชพิทยา
ครับ
ดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและประสบผลสำเร็จ
อืม
แล้วต้องมีคุณภาพด้วยเพราะฉะนั้นดึงเอาดึงเอาโครงการนี้โรงเรียนต้นแบบสุจริตเนี่ยเอามาขึ้นอยู่กับ
ครับ
สำนักงานผู้อำนวยการโดยเราเนี่ยลงไปดูแลลงไปกำกับลงไปติดตามและไปส่งเสริมให้นโยบายหลักค่ะ
ครับ
หลักยึดเนี่ยมันจะมันจะอยู่ที่ปฏิญญาปฏิญญาของโรงเรียนสุจริตเนี่ยหลักๆเลยก็คือส่งเสริม
ครับ อืม
ส่งเสริมต่อต้านการทุจริต
ครับ อืม
ส่งเสริมความสุจริต
ครับ
นะคะในโรงเรียนตรงนี้ค่ะ มันมัน มันเป็นความสำคัญและเป็นเน้นเราเราเน้นความสำคัญในตัว
อืม
เยาวชนในตัวผู้เรียนของเรา
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อที่จะให้มันประสบความสำเร็จ
ฮะ
ก็เอามาดูแลเอามากำกับเอง
ครับ
โดยมีคุณครูที่ โอ้โหต้องบอกมีฝีมือมากตรงนี้มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นมากๆค่ะ
ฮะ ครับผม ว่าดูแล้วตอนนี้เนี่ยคือหัวเรือมีแล้วแน่นอน
อ่า
แน่นอน
แล้วสำคัญมากที่เหลือคือฝีพายแล้วนะฮะ
ถูกต้อง
ฝีพายจะช่วยกันแจวไว้ได้ขนาดไหนนะครับถามถึงท่านรองนิดนึงครับวันนี้ในงาน
ใช่แล้ว
เก้า ธันวาคมถือว่าเป็นวันที่ต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยจัดกัน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศนะทั่วโลกเลยงานในวันนี้ได้ข่าวว่าเป็นโรงเรียนเดียวที่ได้มาออกบูธ
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะ
โรงเรียนมัธยม
โรงเรียนพุทธชินราชพิทยานะคะ เป็นโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สามสิบเก้า
ครับ
ซึ่งจะมีอยู่ สอง จังหวัดนะคะ ก็คือจังหวัดพิษณุโลกและอุตรดิตถ์ค่ะ โรงเรียนของเราได้รับการคัดเลือกเป็นหนึ่งเดียวอย่างที่ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวไปแล้วนะคะ ว่าเป็นโรงเรียนที่ได้รับเกียรติมากจากสพทค่ะ
ครับ
ที่คัดเลือกโรงเรียนของเรามาเป็นผู้ที่นำเสนอในเรื่องของเอ่อเรื่องของสุจริตนี้นะคะ
โรงเรียนสุจริต
ครับ
ทีนี้ลูกๆที่มาด้านหลังจะเห็นว่าเป็นตัวแทนของทีมงานโรงเรียนพุทธชินราชพิทยาของเรา
ครับ
นะคะ มีวันนี้มาทั้งหมดแปดคนด้วยกันค่ะ สำหรับคุณครูก็เป็นตัวแทนมาสามท่าน ผู้บริหารก็มาสองท่านนะคะ
ครับ
ก็ได้มาทำหน้าที่อย่างดีที่สุด แล้วก็เรามีความภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้นำเสนอสิ่งดีๆ ที่เป็น เรียกว่าเพชรน้ำงามของโรงเรียนของเราที่เราทำกันจริงๆค่ะ
ครับเอาละฮะเนี่ยยืนยันได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับสองผู้บริหารนะครับคราวนี้เราจะเจาะลงไปถึงตัวกิจกรรมกันบ้างอาจารย์ครับโครงการนี้ถามครูแมวหน่อย
ค่ะ
เริ่มมากี่ปีประสบความสำเร็จแบบนี้มาได้ยังไงบ้างฮะ
โอ้โหถ้าพูดว่าเริ่มกี่ปีบังเอิญว่าโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในสองร้อยยี่สิบห้าโรงเรียนต้นแบบสุจริต
ครับ
เดิมทีเดียวพอโครงการนี้มาปุ๊บท่านผู้อำนวยการบอกเออโรงเรียนเรามีโครงการโรงเรียนคุณธรรมอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมาบูมในเรื่องของความสุจริตนี้ก็ไม่น่าจะเสียหายอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นโรงเรียนเราก็ลุยกันมาสามปีแล้วค่ะ
สามปี
สามปีค่ะ
สามปีนี่คือได้รางวัลทั้งหมดสามปีหรือว่าเป็นเริ่มการก่อตั้งตั้งแต่สามปีเป็นต้นมา
เออเราปีแรกเราก็ได้รางวัลระดับชาติแล้วค่ะได้ขึ้นนำเสนอนวัตกรรมค่ะ
ปีแรกนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นคล้ายๆว่าเป็นนวัตกรรมของมัธยมโรงเรียนเดียวที่ได้ขึ้นไปนำเสนอบนเวทีที่ Ambassador พัทยานะคะ
ว้าว ครับ อืม
พอมาปีที่สองปุ๊บเขาก็บอกตอนนี้เขาเอาจริงแล้วนะเขาเริ่มเข้มข้นขึ้นปีที่สองเราก็จัดนวัตกรรมมาอีกค่ะครูแกนนำทั้งห้า
ครับ อืม
มานำเสนอก็ได้รับอีกค่ะ ก็ได้รับคัดเลือกเป็นรางวัลนวัตกรรมดีเด่นของระดับชาติอีกค่ะโดยใช้ว่าการส่งเสริมการเรียนรู้สู่ความสุจริตโดยใช้ Weaver Bird Model ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็เรามีหลายกิจกรรมด้วยกันนะคะนอกจากที่ว่าตามที่ท่านผู้อำนวยการบอกนะคะบอกว่าอันดับแรกเลยเราจะต้องถอดรหัสของปฏิญญาสุจริตออกไป
อืม
ปฏิญญาสุจริตของเรามีสามข้อนะคะอันที่หนึ่งก็คือต่อต้านทุจริตทุกรูปแบบ
ครับ อืม
อันที่สองก็คือต้องส่งเสริมส่งเสริมหรือสร้างเสริมความสุจริตขึ้นมาแทนที่
ครับ อืม
อันที่สามก็คือเราจะต้องสร้างเครือข่ายเพราะนั้นเราถอดรหัสโดยการที่ว่าเราเอาทั้งสามข้อนี้เรามาบูรณาการด้วยกันจัดกิจกรรมตอนนี้โรงเรียนพุทธชินราชพิทยาปีแรกมีเครือข่ายหกโรงเรียน
ฮะ อืม ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสพทให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นได้หกโรงเรียนแต่ปรากฏว่าโรงเรียนพรหมพิรามวิทยา ท่านผู้อำนวยการบอกว่าไม่ได้โอ้โหเรื่องอย่างนี้นะ ขอพรหมพิรามเข้าด้วยเลยกลายเป็นเจ็ดโรงเรียนค่ะ แต่พอมาณปีนี้เราได้มีการขยายเรามีการลงนามทำ เอ็ม โอ ยู นะคะทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างท่านผู้อำนวยการ
ครับ
ปปชสพทน้อยซึ่งจะต้องมีโรงเรียนละสิบคน
อืม ครับ
แล้วก็จะต้องมีปปชชุมชนด้วยอีกสิบห้าท่าน
อืม ครับ
ตรงนี้นะคะทุกคนก็มาทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันกับเขต
อืม
พอเราก็ได้มีการขยายเครือข่าย มีการเข้าค่ายเยาวชนคนดีของแผ่นดิน ซึ่งทางปปชจังหวัดเนี่ยก็ให้การสนับสนุนดีมาก
ครับ
พานักเรียนไปเข้าอบรมปปชน้อย
อืมฮะ
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็เด็กของเราก็ได้ไปเป็นเยาวชนแกนนำปปชน้อย ไปสร้างฐานค่ะ ฐานห้าคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะ
ครับ
ก็มีอันที่หนึ่งก็คือ
นี่นะฮะ
ค่ะ
มีทักษะการคิด
ปูอ่าใช่ค่ะ จุดประกายความคิด อันที่สองคือปูรากฐานชีวิตด้วยวินัย
ครับ
ข้อที่สามก็คือใส่ใจความซื่อสัตย์สุจริต
อ่าชูขึ้นมานั่นแหละอ่ะอันที่สี่
อ่าอันที่สี่เสริมแนวคิดความพอเพียง
นั่นนะฮะ
อันที่ห้าร้อยเรียงจิตอาสาสู่สาธารณะค่ะ
เออได้ทำงานทุกคนครบนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วเรามีการสร้างคลื่นลูกใหม่นะคะ
<laughs> ครับ
ซ้อนแผนเลยก็คือพี่ๆขึ้นมาอยู่ม
อืม
ห้าปุ๊บเราสร้างเด็กม หนึ่งขึ้นมาแทน
อ๋อคือเริ่มตั้งแต่มหนึ่งแล้ว
อ่ะ ได้แล้วได้เลยค่ะ
นะฮะ
แล้วนอกจากนั้นนะคะ เราได้มีการสร้างเครือข่ายสุจริตในโรงเรียนปูพรมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ
ห้องละห้า
อืม
แล้วให้ห้าคนเนี่ยเป็นกระบอกเสียงของความซื่อสัตย์สุจริตเอาไปพูดกับในห้องเรียน
ครับ
โอ้โห แล้วก็ที่เราเป็นต้นแบบเนี่ยนะคะ เราก็เป็นต้นแบบทั้งในเรื่องของนวัตกรรม
อืม
เป็นต้นแบบทั้งในเรื่องของการจัดกิจกรรมค่าย
ครับ
วันนี้สพทให้โจทย์มาว่า ในเรื่องของการจัดการค่ายพัฒนาโรงเรียนสุจริต ตรงนี้เราฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะว่าโรงเรียนของเรามีความพร้อมสูงมาก
โอ้ ครับแหมคุณผู้ชมฮะคือฟังถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ นโยบายแน่ชัด
ค่ะ
สองกิจกรรมนี้เริ่มจะมาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะกิจกรรมกันว่าอาจารย์เขาใช้กลยุทธ์อย่างไรในการนำกิจกรรมมาลงให้น้องๆเด็กๆได้ข่าวว่ากิจกรรมนี้ทำแป๊บเดียวน้องๆมากันเต็มเลย
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันสักครู่เดียวครับ
โอเคค่ะ
งบประมาณทุกปีอ่ะฝีมือท่านล้วนๆ
โต๊ะนี้ไม่มีการเสิร์ฟหรือไงเนี่ย
ใจเย็นครับท่าน โต๊ะนี้ วี ไอ พี ครับ
ค่ะอาหารมาแล้วค่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ถนน โรงเรียน สะพาน ชอบนักไม่ใช่เหรอ กินเข้าไปสิ กินเข้าไปเนี่ย กินให้จุกไปเลย
รู้ไหมเป็นใคร
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
เฮ้ย เป็นไร สกปรก จะขายไหมเนี่ยฮะ ของเนี่ยจะขายไหม ของขายแต่ไม่ขายคนขายเสียง ขี้โกง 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 ออกไป ออกไปเลย ออกไปเลยไป
อย่าให้คนโกงมีที่ยืนในสังคม องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
คุณผู้ชมครับต้อนรับกลับเข้าสู่ในช่วงของสุจริตจับประเด็นนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราคุยไปถึงแนวนโยบายแล้วก็โครงการต่างๆ ถึงโรงเรียนสุจริตนะครับ แต่คราวนี้อะไรล่ะคือกิจกรรมที่ไปมัดใจน้องๆ ผมว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับครูแมว แล้วก็โรงเรียนนี้ครับถามครูแมวฮะ กิจกรรมที่บอกไปว่าโอ้โหดึงดูดเด็กมาได้ดีมาก ประสบความสำเร็จมากจนกระทั่งเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยคืออะไรฮะ
ไม่มีใครปฏิเสธดนตรีนะคะ
ครับ
ดนตรีเนี่ยเข้าไปอยู่ในใจของคนง่ายมาก
มันคือภาษาสากลใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะและตรงนี้นะคะ คือเหมือนเราท่องกอไก่เมื่อก่อนนี้ถ้าเราท่องหนังสือที่ไม่มีท่วงทำนองก็ดูไม่สนุกเด็กก็เบื่อ
ครับ อืม ครับ
เหมือนเด็กเอ๋ยเด็กดีค่ะ คุณแม่ก็เลยเกิดจุดประกายตรงนี้ขึ้นมา ก็ทำไมเราไม่เอาห้าคุณลักษณะร้อยเข้าไปในบทเพลง
อืม
แล้วบทเพลงเราก็เลือกบทเพลงที่ง่าย ๆ เป็นบทเพลงพื้นบ้านนะคะ
ครับ
ให้เกียรติกับเจ้าของบทเพลงด้วยว่าตรงนี้นะบทเพลงของท่านเนี่ยจะมาได้สร้างความสุจริตทั่วประเทศทั่วแผ่นดินไทย
อืม ครับ
คุณแม่ก็เลยเริ่มเอาบทเพลงนี้นะคะมาจุดประกายเด็กๆ แล้วก็ด้วยความที่ว่า อูคูเลเล่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ใหม่ที่เด็กๆเด็กเล็กเด็กน้อยถือกันเต็มหมดเลยค่ะ
โอ้ชอบนะเห็นเยอะมากเลยเนี่ยเอาวันนี้ติดมากี่ตัวนะฮะ
เป็น fever ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้มาสามค่ะ
มีมาสองมาสามตัว
ใช่ค่ะ
แต่แต่ละคนนี่ในมือพร้อมหมดเลยนะอุปกรณ์อุปกรณ์
มีพร้อมหมดนะคะ <laughs> เพื่อที่ว่าเราจะได้ปูพรมในเรื่องของโรงเรียนสุจริต
นะฮะ ครับ อืม
ให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมา
ครับ
คำว่าสุจริตเนี่ยมันเป็น abstract มันมองหามันจับต้องยาก
อืม ครับ
แต่ทำอย่างไรจึงจะดึงมันออกมาให้ทุกคนเห็นว่าโอ้มันไม่ยากเลยนะ แล้วเด็กก็ท่องกันไป
อืม
ร้องเพลงกันไป
ครับ
ด้วยความสนุกสนานแล้วก็เขาก็จะได้ฝึกตามบทเพลงนั้นนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ
ตอนนี้มีการมองโครงการขยายต่อเนื่อง
ค่ะ
ไปถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้เนี่ยเราขยายผลออกไปตอนนี้ที่บอกว่าเราเริ่มโรงเรียนเครือข่ายเจ็ดโรงเรียนใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้เรามี
ครับ
ยี่สิบสอง โรงเรียนแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็เด็กๆของเราเนี่ยพร้อมที่จะเป็นเยาวชนแกนนำแล้วคุณครูของเราสิบคนก็เป็นคุณครูต้นแบบ
ครับ ฮะ
สามารถที่จะไปสร้างนะคะ เราจะมีฐานฐานคุณลักษณะห้าฐานด้วยกันนะคะ ฐานที่หนึ่งคือจุดประกายความคิด เราทำอย่างไรเราบอกว่าให้เด็กเนี่ยสะท้อนคิดตัวเองว่าเล่าออกมาว่าที่ผ่านมานั้นคุณเคยทำทุจริตหรือไม่อย่างไร
อ๋อครับ
แล้วก็คุณเคยสุจริตหัวใจกับครอบครัวอย่างไรกับเพื่อนใกล้
ถามก่อน เคยลอกการบ้านเพื่อนไหม
ๆอ่า
โอเคดีมาก แล้วทุจริตอะไรบ้างเคยไหม โอ้แล้วกันบ้านประจำเลยใช่ไหมโอ้ตายตายตายนะ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าหลังเมื่อก่อนนี้เขาเคยลอกกันบ้านเยอะนะแต่ตรงนี้สิบข้ออาจจะเหลือสักข้อเดียวอะค่ะ
อ่า อ๋อจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะข้อเดียว
แต่ตอนนี้กำลังจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะคะ
งั้นครูจับได้ตีตายเลยนะ
ฐานแรกนะคะให้เขาเล่ามาว่าเขาเคยทุจริตอะไรแล้วเขาก็จะคุยกันแล้วมีมีความเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้ทุจริตที่เขาทำนั้นน้อยลง
ครับ อืม
ไม่ว่าเริ่มจากที่บ้านนะคะเขาก็จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้
ครับ อืม
เสร็จแล้วฐานที่สองก็คือปูรากฐานชีวิตด้วยวินัยถามว่าตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรในประเทศชาติเราเราอยู่ได้โดยหลักประชาธิปไตย
ครับ
เราอยู่ในรัฐธรรมนูญเดียวกันถูกไหมคะ
อืม ครับ
เราก็ฐานที่สองเราเป็นธรรมนูญห้องเรียนค่ะ
อืม
ธรรมนูญห้องเรียนเนี่ยนะคะจะบอกว่าเป็นกฎหมายของห้องที่เด็กจะต้องจัดทำประชาพิจารณ์กัน
ครับ ใครเป็นคนทำขึ้นมา
แล้วก็ ก็เด็กๆค่ะ
อ๋อต้องมีการกำหนดขึ้นมาเอง
ใช่แล้วค่ะ เขาจะต้องมาเข้าค่ายค่ะเราจัดค่ายพอเราได้เข้าค่ายปุ๊บเด็กๆที่เป็นแกนนำของแต่ละห้องห้องละสิบคนเนี่ยมาเข้าค่ายกับเราเนี่ยหรือทั้งห้องเนี่ยนะคะเมื่อค่ายรวมใหญ่เนี่ยเขาจะต้องมาคิดธรรมนูญห้องเรียนแล้วเขาจะประชาพิจารณ์กันเองเลยว่ามีความเป็นไปได้ไหมกับข้อนี้
อืม อ่ะ อืม ครับ อืม
คุณรับได้ไหมกับการที่ถ้าเกิดว่าคุณทิ้งขยะเนี่ยอาจจะบอกว่าคุณจะต้องเสียตังค์ห้าสิบตังค์นะอะไรเงี้ยเขาจะต้องคิดแล้วก็ยกมือโดยใช้ระบบประชาธิปไตย
ครับ อืม คือวางกฎเองเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ปฏิบัติเองได้มันเป็นเรื่องง่ายมากเลย
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะฮะ
เขามีความคิดของเขา
ครับ
ต่อไปเข้าฐานที่สามนะคะก็คือใส่ใจความซื่อสัตย์สุจริตตรงนี้เนี่ยอาจารย์ประจำฐานเขาเข้าใจนะคะเขาไปเปิด ละครหรือว่านิทานหรือว่าเป็นวิดีโอคลิป ที่เป็นเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตอาจจะเป็นดาราที่เขาสนใจที่เขามีเป็นไอดอลแล้วก็วิเคราะห์กันว่าเขาเห็นด้วยหรือไม่กับการที่แซงคิวซื้อโดนัท
ครับ
เขาเห็นด้วยหรือไม่กับการแซงคิวไปซื้อ
อ๋อครับ
เค เอฟ ซี
อืม
ไม่เห็นด้วยแล้วคุณถ้าเป็นคุณคุณจะทำอย่างไรตรงนี้นะคะคือฐานที่สาม
ครับ อืมฮะ
ต่อไปฐานที่สี่ก็คือเสริมแนวคิดความพอเพียงตรงนี้เรายึดเพราะโรงเรียนเราเป็นต้นแบบโรงเรียน เศรษฐกิจพอเพียงด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายึดของ
ครับ
หลักของ sufficiency economy ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
มานะคะว่าเด็กจะต้องมีใช้ชีวิตที่พอเพียงก็มีอาจารย์นะคะเป็นเจ้าของฐานนี้ก็จะทำว่าหมู่บ้านพอเพียงค่ะ
ก็จะทำร่วมกับอาจารย์หลายๆหน่วย่งานอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับอาจารย์เพิ่งเสริมมานะอาจารย์สวัสดีด้วยนะครับผมทั้งสองท่านเรียกว่าทุกท่านก็ทำงานร่วมกันหมด
ใช ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์เองเขาก็อยู่ฐานวินัยค่ะ
ครับ
อยู่ธรรมนูญห้องเรียนนะคะอาจารย์ผู้ชายนะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็หมู่บ้านพอเพียงเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขาเป็นกำนันเขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านในหมู่บ้านของเขาเนี่ยจะต้องพอเพียงอย่างไรจะต้องมีปลูกผักมีแบ่งกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เขาจึงจะอยู่กันได้นะคะเสร็จแล้วฐานสุดท้ายก็คือฐานร้อยเรียงจิตอาสาสู่สาธารณะเมื่อเขาได้มีแนวคิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขามีแนวคิดที่จะช่วยเหลือสังคมอย่างไร
อืม ครับ อืม โอ้นี่สำคัญ
ใช่แล้วจะเอาความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยไปอยู่ในใจของชุมชนอย่างไรเขาก็จัดกิจกรรมขึ้นมาอย่างน้อยเขาก็เริ่มที่ตัวเขาเองก่อนก็คือเขาเป็นปปชสพทน้อยเขาเป็นคณะกรรมการสภานักเรียนเขาจะต้องมาเปิดเครื่องเสียงแต่เช้ามาจัดแถวแต่เช้ามาทำทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ อืม ครับ
โดยหลักของประชาธิปไตยค่ะ
ครับ
ตรงนี้ห้าคุณลักษณะเราครบทีเดียวค่ะ
อืมฮะคุณผู้ชมฮะนี่แหละครับฟังมาถึงจุดตรงนี้แล้วยอมรับนะครับว่ากว่าหนึ่งโรงเรียนจะทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนเองก็ต้องรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วย
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้ฝากอะไรไปถึงโรงเรียนต่างๆผู้บริหารครูนักเรียนแม้กระทั่งประชาสังคมรอบข้างสักนิดหนึ่งฮะ
ค่ะเรื่องของการปลูกฝังในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสุจริตความซื่อสัตย์เนี่ย จะจะเรียนว่าไม่ใช่เรื่องยากไม่ใช่เรื่องยากเพราะถ้าเริ่มต้นแต่เริ่มต้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันต้องเริ่มต้นด้วยด้วยตัวเขาเองแต่เพียงแต่ว่าผู้บริหารเนี่ยคือจะเรียนไปยังโรงเรียนต่างๆผู้บริหารเนี่ยมีใจ
ครับ อืม
ที่จะสนับสนุนส่งเสริม
ครับ
นะ จะบอกว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายของตัวโครงการเนี่ยมันเป็นกับมันกำลังเป็นเรื่องฮอต แล้วจริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญมากๆที่จะต้องเน้นเข้าไปในตัวเด็กตัวเยาวชนของเราความสุจริตความซื่อสัตย์เนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วแล้วง่ายสุดก็คือเราต้องปลูกฝังที่โรงเรียนนี่แหละนะโรงเรียนอ่ามันจะได้เกิดความยั่งยืนอย่างที่บอก
ความยั่งยืน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้บริหารทุกโรงเรียนเราทำได้ค่ะเราทำได้แล้ว ยืนยันตัวดิฉันเองยืนยันว่าเรามีทีมงานมีทางรองรอง ผู้อำนวยการมีคุณครูที่มีฝีมือและพร้อมมีทีมงานนักเรียนก็พร้อม
ครับ
เข้มแข็ง
นะคะเข้มแข็งเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวจะไม่สำเร็จ
ครับ ครับ
นะคะสำเร็จแน่นอนค่ะ
ครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เราเห็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับอนาคตเราหวังว่าเราจะเห็นอันดับหนึ่งของประเทศเป็นร้อยเป็นพันโรงเรียนที่ทำกันแบบนี้
ใช่ค่ะเรายินดีต้อนรับยินดีต้อนรับทุกโรงเรียนเลยนะคะ
ไม่หวงอันดับใช่ไหมอาจารย์ครับ
ใช่ไม่ห่วงค่ะ
อันดับที่หนึ่งครองกันได้หมด
โอ้โห
ทั่วประเทศไทย
ถ้าสมมุติว่าโรงเรียนพุทธชินราชสามารถเป็นแกนนำแล้วได้เข้าได้มากเท่าไหร่นั่นคือความสำเร็จของการสร้างเครือข่ายค่ะ
ครับ ครับเอาคุณผู้ชมครับนี่แหละครับแม่พิมพ์ของชาติอย่างแท้จริงนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะครับแต่ก่อนจะทิ้งท้ายกันไปวันนี้แน่นอนเราจะมีเสียงเพลงจากน้องๆนะครับเป็นเพลงอะไรครับคุณครูครับน้องๆครับ
ค่ะ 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 เราเปิดวงด้วย Take the Upright to School ค่ะ
เป็นเพลงที่แบบ
แล้วก็เต้ยสุจริต
เต้นสุจริต
จ้ะ
เต้ยสุจริต
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ทิ้งท้ายกันไปด้วยบรรยากาศแบบนี้นะครับวันนี้ทั้งหมดลากันไปก่อนแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ Take the upright to school. Take the upright to school. Take the upright, take the upright. Take the upright to school. อันความสุจริตนั้นต้องช่วยกันร่วมสร้างเสริมคิดเป็นช่วยแต่งเติมเสริมเท่าทันการเปลี่ยนแปลงไม่นายแนงทำความดี เพื่อศักดิ์ศรีเราตัวเราไม่โง่เขลารักพอเพียงเพื่อชื่อเสียงเราพอชอ เลี้ยงแรงสร้างแนวคิดต้านทุจริตทุกกระแส วินัยไม่อ่อนแอสู่กระแสความสุจริตเปิดแนวคิดความดีงามตัวเกตข้ามให้กว้างไกลสู่จุดหมายทำความดีเพื่อศักดิ์ศรีเราตัวชอ พุทธาช่วยสร้างสรรค์พวกเรานั้นมีจิตอาสา คิดดีมีเมตตาและหันมารับผิดชอบชั่วดีเพื่อศักดิ์ศรีโรงเรียนสุจริตตามแนวคิดสุจริตยั่งยืนเพื่อศักดิ์ศรีโรงเรียนสุจริต
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับผม
ตอนแนวคิด
โอ้ยไม่จบใช่ไหม
สุจริตยั่งยืน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ช่วง บอกข่าวเล่าเรื่องดี
สำนักงานปปช ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจัดโครงการอบรมเพิ่มศักยภาพพระวิทยากรสอนศีลธรรมร่วมป้องกันการทุจริตเมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยในงานนี้มีนายชัยรัตน์คณิตบุตรรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.กล่าวเปิดงานพร้อมปาฐกถาเรื่องยุทธศาสตร์ชาติพุทธศาสนากับการพัฒนาหนทางสู่การป้องกันการทุจริตที่ยั่งยืน สำหรับกิจกรรมภายในงานมีการอบรมหลักสูตรการป้องกันการทุจริตตามแนวทางพระพุทธศาสนา โดยพระมหาบุญอินทปัญโยรองศาสตราจารย์รองคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์โกนิตศรีทองรองคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และนายพาดภาศรัทธาผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการสำนักงานปปช.ทั้งนี้จะมีการนำเสนอสื่อประชาสัมพันธ์กรณีศึกษาการทุจริตและตอบข้อซักถามโดยนายชาตรีทองสาริผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.
อีกทั้งยังมีกรณีศึกษาพระวิทยากรที่ประสบความสำเร็จในการอบรมและใช้สื่อประกอบการสอนศีลธรรมโดยพระมหาวชิรวิทย์ วชิระเมธี โรงเรียนพนิชยาการภาษานุสรณ์ จากนั้นจะเป็นการมอบวุฒิบัตรและให้โอวาทโดยพระพรหมบัณฑิต อธิการบดี มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
สำนักงานปปช ขอตั้งปณิธานตามรอยพ่อขอทำดี
คุณสมบัติพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับทุกคนนั้น ที่สำคัญได้แก่ ความรู้จักผิดชอบชั่วดี ความละอายชั่วกลัวบาป ความซื่อสัตย์สุจริตทั้งในความคิดและการกระทำ
กาลครั้งหนึ่ง มีเจ้าเมฆน้อยก้อนหนึ่ง เติบโตขึ้นเหนือท้องทุ่งในชนบท
เรื่องราวของเมฆน้อยที่ไม่ยอมกลั่นตัวเป็นฝน จนสร้างความเดือดร้อนแก่พืชและสัตว์ต่างๆ เพียงเพราะต้องการสะสมไอน้ำให้ตัวใหญ่ เป็นสื่อช่วยสอนเรื่องยากๆให้ง่ายขึ้น
ให้รู้จักพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็พอเพียงในการดำรงชีวิต
เพราะเชื่อว่าศิลปะช่วยกล่อมเกลาจิตใจ โครงการโตไปไม่โกง จึงใช้สื่อเหล่านี้ช่วยสอดแทรกคุณธรรม โดยเฉพาะความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อให้เมล็ดพันธุ์เล็กๆ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณธรรมในอนาคต